เราก็พ่นไฟกันนะคะ ผงมะพร้าวด้วยนะคะ ไม่ธรรมดาดูมีอะไรอะไร ดีอะ อร่อยทุกคนคะ อร่อยมาก ชื่นใจนะคะ แบบว่า มันแบบดูดิ มีผลไม้ให้เคี้ยวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะไปรีวิว ชานมไข่มุกกันนะคะ เป็นร้านเปิดใหม่ในชลบุรีนะคะ ชื่อร้านว่าราชาลิงนะคะ อยู่ใจกลางเมืองศรีราชากันเลยทีเดียวนะคะ เป็นร้านเปิดใหม่แล้วก็มันเป็นชาที่แบบว่ามีผลไม้มี texture ผลไม้ใส่ลงไปด้วยนะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ไปกินนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะที่คือร้านนี้เลย ราชาลิงนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับโรบินสันศรีราชาเลยนะคะ ก็อยู่ในซอยศรีราชานครก็หาง่ายมากๆนะคะ ก็ร้านก็โดดเด่นเป็นสง่านะคะ คิดว่าจะมีที่กรุงเทพนะคะ ที่นี่ก็มีด้วยเดี๋ยวเราไปสั่งกันเลยค่ะ สำหรับที่นี่นะคะเขาก็จะมีเป็นเมนูแบบว่า signature เนาะเดี๋ยวเราจะสั่งสองแก้วเลยเป็นเมนู signature ของที่นี่เลยนะคะ ก็เป็นชานมลิงพ่นไฟแล้วก็เป็นซุปเปอร์ชาผลไม้นะคะเดี๋ยวชิมกันเลยค่ะ วิปนมนะคะ ใส่วิปนมแล้วเดี๋ยวเขาจะพ่นไฟด้วยค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ โอ้ เราก็พ่นไฟกันนะคะ มีผงมะพร้าวด้วยนะคะ ไม่ธรรมดาดูมีอะไรอะไร นี่ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เมนู signature ของเราอีกหนึ่งเมนูค่ะ ชานมลิงพ่นไฟ นี่เลย โอ้ เรียบร้อยนะคะ นี่ก็เป็นเมนู signature ของเราเดี๋ยวเราก็มาลองชิมแบบผลไม้กันก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ อืม ชื่นใจนะคะ แบบว่า มันแบบดูดิ มีผลไม้ให้เคี้ยวด้วยนะคะ ก็เป็นแบบ ล็อกใส่เยอะด้วยนะคะ อืม อร่อยจริงค่ะ มันจะแบบว่าหอมหอมหวานหวานๆแบบหอมยั่วยวนหวานหวานยั่วยวนอ่ะ แล้วก็สดชื่นนะคะ เฮ้ยอร่อย อันนี้โอเคไม่เคยกินนะคะ ที่แบบว่ามีผลไม้อยู่ข้างในแล้ว แล้วคือรสรสชาติเขามันแบบว่า
Okay.
คือดีอ่ะ คือดีคือหอมโอเคค่ะอันนี้ให้ อืม ลองดู อร่อยจริงลองชิมเลย อืมไหนขอดูผลไม้ในแก้วหน่อยค่ะ เปิดฝากันหน่อย นี่ไง แตงโมแตงโม นี่ขอกินแก้วมังกรก่อนนะคะ ของแก้วมังกรนะคะ
เป็นผลไม้สด
อืม ชุ่มชื่นใจ อืม ดี เออไม่ได้ไม่ได้แบบมีแค่ชาไข่มุกเนาะก็มี texture เป็นผลไม้ก็โอเคนะคะ มาทีนี้มาถึงเมนูเด็ดของเราค่ะ มีวิธีการทานมาบอกนะคะ เป็นเคล็ดลับนะคะ เขาบอกว่าจะต้องทานตัววิปนะคะ ตัววิปนี้ที่อยู่ด้านบนก่อนนะคะ เราจะต้องทานตัววิปที่อยู่ด้านบนก่อนแล้วเราถึงจะค่อยคนเขานะคะ ให้เข้ากันแล้วถึงค่อยทานนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง เรามาลองชิมโอ้โหอร่อยอ่ะ นี่ยังไม่ได้เริ่มกินเลยนะ นะ เพราะเขามีตัว texture ที่แบบว่าเป็นมะพร้าวด้วยไง อืม อืม คือดี ดีอ่ะ อร่อยทุกคนคะ อร่อยมาก คือ เป็นวิปครีมแล้วแบบว่า เป็นน้ำตาลอ่ะ แล้วก็มีมะพร้าวอ่ะ เคี้ยวแบบว่ามะพร้าวแบบว่าพอเคี้ยวลงไปแล้วแบบ มันลงตัว มันเข้ากันกับวิปครีมอะค่ะ อืม โอเค เดี๋ยวเราไปแล้วตากล้องชิมก่อนไหมคะ เดี๋ยวให้ตากล้องเราชิมวิปครีมมันก่อนเนาะ รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อย
อร่อย อร่อยจริง มาชิมกันได้นะคะ
อืม
ถึงว่าผ่านค่ะอันนี้ให้ผ่านเลยแหละ อร่อย เดี๋ยวเรามากิน มาคนกัน ขั้นตอนแรกก็เสร็จไปแล้วนะคะ ชิมด้านหน้าก่อนนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ขั้นตอนที่สองคือไข่มุก แล้วเขาจะมีความหวานนะคะ ให้เราทำการคนให้เข้ากับน้ำก่อน อ่ะ เรามาทำการคนกันเลยค่ะ ทีนี้นะคะ ก็จะได้เวลา การทานชานมราชาลิงกันนะคะ มา อืม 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 ไข่มุกคือดี ไข่มุกคือดีมากรสชาติก็แบบว่า กลมกล่อมนะคะ รสชาติกลมกล่อมอูมามินะคะ ความหวานของเขานะคะ อันนี้ที่วิวสั่งจะเป็นหวานแบบว่าหวานปกติหวานธรรมดานะคะ ซึ่งใครที่ชอบหวานมากหวานน้อยโคตรหวานอะไรก็แล้วแต่คุณนะคะ คุณก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยว่าคุณชอบระดับความหวานแบบไหนนะคะ ก็เอาใจคนรับประทานนะคะ ชอบแบบไหนก็สั่งแบบนั้นกันได้เลย ก็ติดใจนะคะ ยังกลับไม่ได้นะคะ เหลือไปเห็นนะคะ บุกเพชรสตรอเบอรี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกินกันนะคะ แล้วก็คิดว่าที่น่าจะเข้ากันก็ต้องเป็นแบบนมฮอกไกโดเนาะเขามีเมนูแบบว่า เขามีเมนูแบบว่านมฮอกไกโดด้วยนะคะ ก็อยากกินบุกตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวรอชมกันค่ะ ได้แล้วนะคะ นมสดฮอกไกโดกับบุกเพชรสตรอเบอรี่ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ อืม คิดว่าอยู่ฮอกไกโดนะคะตอนนี้ รสชาติดีเป็นนมแบบนมฮอกไกโดเลยอะค่ะ เขาบอกว่าที่นี่นะคะเขาใช้นมฮอกไกโดแบบนมฮอกไกโดแท้ๆเนาะแล้วก็เป็นบุกแบบ บุกบุกเทสสตรอเบอรี่เนี่ยเขาก็จะเป็นบุกแบบ นิ่มหนึบหนึบแต่ว่าไม่ได้เหนียวนะหนึบหนึบนิ่มนิ่มเคี้ยวแล้วก็กรุบกรุบนะคะ แล้วก็มีความหอม หอมแบบว่าติดปากอ่ะ อันเนี้ยตัวนมเนี้ยมีความรู้สึกว่าเออหอมติดปาก อืม อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่เห็นแล้วอยากทานนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ ถ้าคุณไม่อยากออกจากบ้านก็ ไลน์แมนก็มี Grab ก็มีนะคะ สามารถไปสั่งกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มากินตะ at ชลบุรีนะคะ ก็มารีวิวอีกหนึ่งร้านที่น่าทานนะคะ ก็เป็นร้านชานมนะคะ ร้านราชาลิงค่ะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันกับโรบินสันเลยถ้าใครสนใจนะคะ ก็แวะมาทานแวะมาชมกันได้นะคะ และใครนะคะที่มาชลบุรีแต่คุณไม่รู้จะกินอะไรนะคะ แนะนำให้ดูช่องนี้เลยค่ะ มากินตะ at ชลบุรีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วิวก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วิวด้วยนะคะบ๊ายบาย